กราบสวัสดีเพื่อนพี่น้องทุกๆท่านนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี แรกนะครับ อี พี ที่หนึ่งนะครับ วันนี้ขอนำเสนอพระห้าอันดับที่น่าศึกษาและน่าสะสมนะครับ อี พี แรกเราจะไปชมเป็นพระอะไรกันบ้าง เราไปติดตามชมกันนะครับ อันดับแรกเลยก็นำเสนอเป็น พระพุทธชินราชนะครับ พระพุทธชินราชเข่าจมองค์นี้ออกที่วัด ดอนยายหอมนะครับ ซึ่งเป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเป็นผู้สร้างนะครับ เหรียญนี้สร้างเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ดูผิวพรรณวรรณะพระสิครับ มีเสน่ห์มากๆเลยนะครับ เป็นพระเนื้อหล่อโบราณนะครับ พระเนื้อหล่อโบราณ ชมเมื่อไหร่ก็มีแต่หลงไหลนะครับ ได้ศึกษาสะสมแล้วท่านจะหลงรักนะครับ เป็น ราคาที่จับต้องได้ด้วยนะครับ ราคาที่จับต้องได้เป็นพระที่ราคาหลักหมื่นต้นๆอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ ท่านใดที่จะศึกษาและสะสมพระแท้ๆแนะนำเลยนะครับ ผิวพรรณพระแท้ต้องมีแบบนี้นะครับ มีวรรณะเหลืองอมเขียวแบบนี้ มีคราบขี้กูคราบขี้เบ้า มีเม็ดกรวดเม็ดทรายแบบนี้นะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ อันดับที่หนึ่งก็เป็นพระพุทธชินราชเข่าจมของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ อันดับที่สองก็จะเป็นหลวงพ่อเงินพุทธโชตินะครับ นี่นะครับพ่อเงินพุทธโชติหรือหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน แต่องค์นี้ออกที่วัดท้ายน้ำนะครับ อาจารย์ชุ่มเป็นผู้สร้างนะครับ สร้างราวปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ ดูสิครับผิวพรรณวรรณะพระหล่อโบราณต้องเป็นแบบนี้นะครับ ต้องมีคราบกุคราบขี้เบ้าเนื้อยับย่นแบบนี้แล้วนะครับ ด้วยอายุการจัดสร้างนะครับ อันดับที่สองนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายเออหลวงพ่อเงินวัด ท้ายน้ำก็มาให้ชมถึงสององค์นะครับ นี่นะครับ เปรียบเทียบผิวพรรณวรรณะกันนะครับ ต้องมีเป็นแบบนี้นะครับ ที่พระแท้ดูง่ายนะครับ ด้วยผิวพรรณวรรณะแบบนี้นะครับ อันดับที่สองนะครับ แล้วก็อันดับที่สามก็จะเป็นหลวงพ่อเงินพุทธโชติออกวัดท้ายน้ำเช่นกันนะครับ สร้างในปีเดียวกันนะครับ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ ดูผิวพรรณวรรณะสิครับ พระ ฟ้องด้วยอายุการจัดสร้างนะครับ ไม่ว่าจะใครจะบอกว่าสร้างปีไหนอะไรอย่างไร ถึงยังไงก็ผิวพรรณวรรณะของโลหะก็จะฟ้องเราเองนะครับ ว่าอายุถึงการจัดสร้างไหมนะครับ นี่สร้างปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ เป็นเสมาหล่อรุ่นแรกเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะเป็นทรงจอบนะครับ ของหลวงพ่อเงินพุทธโชตินะครับ นี่ก็จะเป็นทรงเสมานะครับ หล่อเสมาจำนวนจัดจำนวนการจัดสร้างที่น้อยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ราคาก็ยังจับต้องได้นะครับ อยู่ที่หมื่นต้นๆถึงหมื่นกลางนะครับ นี่ก็อันดับที่สี่นะครับ อันดับที่สี่ก็จะเป็นหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ วัดหน้าต่างนอกเป็นหล่อรุ่นแรกนะครับ อันนี้ก็สร้างปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม นะครับ องค์นี้เป็นอันดับที่สี่นะครับ ผิวพรรณวรรณะพระหล่อโบราณนะครับ นี่ก็เป็นหล่อโบราณนะครับ หล่อแบบก้านช่อนะครับ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ สร้างปี สองพัน สี่ร้อยแปดสิบสาม นะครับ ราคาก็ยังจับต้องได้นะครับ น่าศึกษาและน่าสะสมมากๆเลยนะครับ สร้างราวปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม นะครับ นี่นะครับ ก็อายุที่ใกล้เคียงกันนะครับ ก็ตั้งแต่ แปดสิบ มา แปดสิบเอ็ด มา แปดสิบสาม นะครับ แล้วก็นี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ นี่สร้างปี สองพันห้าร้อย นะครับ ผิวพรรณวรรณะก็เหลืองอมเขียวแบบนี้นะครับ องค์นี้ถือว่ายังมีผิวพรรณวรรณะที่เอ่อยังมีผิวพรรณเดิมยังปกคลุมอยู่ในส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีเปิดบ้างตามที่สูงนูนนะครับ นี่นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อ เอ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ ราคาก็อยู่ที่หลักหมื่นต้นนะครับ ส่วนหลวงพ่อจงอันดับที่ที่สี่นี้ก็ราคาหลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับ อันนี้ก็หลักหมื่นหลักหมื่นต้นๆนะครับ อันดับที่ห้านะครับ เดี๋ยวอันดับที่เอ่อเดี๋ยว อี พี ต่อไปจะให้เพื่อนพี่น้องทุกท่านได้ชมพระพระอะไรวัตถุมงคลอะไรก็ติดตามกันนะครับ ครับผมครับ ขอบคุณมากๆนะครับ